น้ำปลาเล่น
ไม่ได้ปรุงหยังเลย
ลุงพ่อนลุงพ่อนฉากินกินเส้นมีเหลืองเด้อ
อันนี้บ่ได้ใส่น้ำปลายากดอกก๋วยเตี๋ยวอันนี้
อืม
อิ่มบ่นี่บ่อิ่มเด้อเนาะ
อืม
เป็นจังได
เดี๋ยวไปเล่นแค่รถไปอะไรอะไรมันจะลายแอนดี
เดี๋ยวสิมาสัมภาษณ์เด้อ
สัมผัสได้เดียวนะ
<laughs>
ไปเลย
ให้ซะ
รถวิ่งไปรถหน้าบ้านคุณ
เข้มบ่ เข้มอยู่นี่แหละบ่
อืมอืมมันจะมีรส
พูดหัวต่ำ
มาเด้อจ้ะเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวเรือ
ไปมาไปหน้าบ้านคุณเลยไปเลย
เข้มเล็กน้อย
เพิ่นสิเปิดร้านเพิ่นสิเปิดร้านเพิ่นก็เลยได้ได้มาเฮ็ดให้พี่น้องซิมเบิ่งซะก่อน
น้ำมันเลย
โดนละโดนละ
มันหยัง แต่ว่าแซ่บแล้ว
รถวิ่งไปรถหน้าบ้านคุณไหม
พี่น้อง พี่น้องซิมเบิ่งซะก่อนแต่ว่าผู้เฝ้าหม้อนี่เป็นแต่เมื่อยผู้กว่าหมู่
บ่ต้องเฮ็ดหยังอีก
ผู้เฝ้าหม้อนี่ย้านหยังติย้านเด็กน้อยไปคุบ
บ้าน พาลงพาลงพาลง
น้ำมันบ่ต้องเฮ็ดหยังอีกแล้ว
คุณพาลงไงคุณพาคุณมันต่ำรถพี่พี่พี่
สวัสดีค่ะพี่นี่สาวอุดรคนโก้ค่ะมื้อนี้มานำเสนอก๋วยเตี๋ยวเรือ
น้ำมันจะ ไม่
โอ้ยเงินแม่โทรหาหมู่ไอ้เนี่ย
เพราะว่าทำทำให้ญาติพี่น้องกิน
นี่จะเติมมันอันนั้นละ
ผู้ชม
โทรหาหมู่ไอ้เนี่ยว่ามีเงิน
เอ้ยบ่แม่นก็นอนอยู่ร้านก๋วยเพิ่นตัว
ร้านก๋วย ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าวัดเด้
เอาโทรว่าจะมากินที่หรือสิให้ห่อไปให้นะ
อ เป็นตาไปกินอีกบ่นี่ก๋วยเตี๋ยวเรือไอ้พร
เห็นไหมกำยก
ตามธรรมดาแพะหวานโอหวานบ่อยพร
ยังไม่หวานอยู่
แต่ว่ามึงที่อยากแซ่บอยู่
แต่ว่าใจเจ้าว่าหวานก็โอ้ยตายแล้วหงายหลังซะเนาะ
เจ้ามักบ่มันเป็น
รสนะรสหวานจักหน่อยบ่อยพร
อืมมันจะมีหวานหน่อยหนึ่ง
เจ้าบ่มักหวานแม่นบ่
บ่
อันนั้นคือว่าแซ่บซั่น
แซ่บอยู่แต่ว่ามันมีหวานหน่อยหนึ่งอยู่อืม
เบิ่งหน้าเนี่ยก็ยังบ่มักหวาน
มันจะมีหวานหน่อยหนึ่ง
บ่
แต่ว่าก็แซ่บอยู่
สิเอาผู้ละจักถ้วยล่ะนี่
เราแล้วอิ่มหมดละ
<laughs> ถ้วยแรกจันทาจะว่าเป็นชั่วโมงถ้วยที่สองสิบ่ฮอดตีสองพุ่นติ
เดี๋ยวนับเบิ่งเงินกันว่ามีจักบาทนะ สำหรับเด็กหน่อยนี่พอดีเลยนี่
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะรสเด็ด
แซ่บอยู่
ก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา
จากฝรั่งเศสเลย
อ่าถ้วยสองกินนะครับ
แม่ค่ะมีเวลาแต่งตัวบ่ล่ะ
บัว
ย่านหนามันอยู่
ลุงก็ชุดนั่นล่ะ เขาก็บ่ได้กินเด้อ
มันธรรมดาเด้อลืมแต่ดึกๆ
ซักคิ้วก็แม่นผู้นี้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวเรือก็แม่นผู้นี้ตายซื่อๆ
ต้องไม่กิน
สวนอันสวยในสวนก็แม่นผู้นี้
ต้องไม่กินก๋วยเตี๋ยวต้องซักคิ้วไปแล้วกัน
ต้องนับเป็นอาทิตย์
กินก๋วยเตี๋ยวแล้วคิ้วงามแล้ว
ผู้ใดมากินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ต้องสักคิ้วพร้อม
ออกจากร้านก๋วยเตี๋ยว
ส่วน คิวแล้วน้ำหมอก๋วยเตี๋ยวบ่ควร
เอาค่ะ
ถามไปถามหัวหน้าใหญ่เบิ่งก่อน
มันไหนยายว่าจังไหน
อ่ะหัวหน้าใหญ่พ่อนวางได
มันมีรสหวานหน่อยหนึงท่านผู้มักกับพอดี
นั่นล่ะแม่ค้าจ้ะเบิ่งแม่ค้าด้วยจ้ะ
มา
แม่
มา
พอดี
ค่ะแม่ค่ะ
สิมา
ก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าวัดว่าซั่นเพิ่นว่าร้านเพิ่น
บ่ได้บ่ได้ปรุงหยัง
ไม่ได้ปรุงยัง
เอามัดมัด
เอาใส่ถ้วยมากินเลย ใส่แต่พริก
พุ่นน่ะ อันขายขายอันก๋วยเตี๋ยวก็ให้เจ้าอันให้ลูกค้าฮัดฮัดเอาได้จ้ะ
ใส่แต่อันบักพริกก็ว่า
จ้างกับบ่กลับ
มันจะรอบเลยครับ
เพิ่นนั่นเพิ่นเห็นหลานเพิ่นนั่งหม้อหนึ่งแล้วเพิ่นเลยย้าน
เดี๋ยวให้แรงมาทัดเขาเครียด
เครียดแล้วใส่แล้วอีกเนี่ยค่ะมันแขนโพด
เอามาสิ
ใส่ถุง
ได้อีกหนึ่ง
โรดแม่ใส่ถุงไว้มันบ่มาดอกจัด
เอาสองอันบ่
บัวอย่างไหม
น้ำไม่ใส่แล้วอีกเนี่ยสิแขน
คนที่ฮักเลย คน
คันมี
เบิดเลย
ที่ฮักไหม
บ่มีหมู่สิมาคันมีหมู่บ่มา
อืมมันจะได้ยอดสวยสดกัน
มานี่เร็ว ไม่ ในค่ะรู้ไหม
ตรงนี้
หนูต้องพูดแบบมีเหตุผลไม่ใช่เอะอะร้องใครจะเล่นด้วย
ตุ้มนี่กินบ่เนี่ย
ไปไปไปจะพาไปไป
กินไป
ไปเร็ว
เจ้
แดนบ่ท่านเขากันใส่ใส่
ไปเร็วไปเร็วเพิร์ดไป
รอให้ ให้พีโร่เป็น
บ่ผักหยิบผักกับแล้วเนี่ยล่ะป้าเพิ่นจะ
เอาอีกบ่ลุงวัน
บ้าซ้ำนี่ละซ้ำนี่ละ
ถ้วยสี่สิบเพิ่นว่าเพิ่นมีเงินมาแปดสิบบาท
<laughs> ซ้ำนี่ละนี่
โอ้ย
ว่านขั้นเจ้าไปตัดไม้นี่คือได้คักว่าโอ้ย
ไผ
แล้วก็ไปตัดไม้แหม่อยู่หุ่นแหม่ว่านแหม่
บ่ ให้ข่อยไปเฮ็ดหยัง
ไปถ่าย
ไปได้ลูก
รูปจังซี่แล้ว
โอ้ยคือคือบ่เอิ้นวะ
โอ้ยานบ่ไปได้ไหมล่ะ
อร่อยไหม
ไปเบิ่งเด็กน้อยสองคนนี่มันผลนะนะ
มาสำเร็จขนไม้ยักตัดไม้นั่งฟังเพื่อ
ก็สิบ่ได้กินฟรีเป็นเดือนพุ่นบ่
โอ้ยค่าตัดไม้เนาะ
<laughs> ก็คิดค่าแรงนั่นแหล้วถ้วยละถ้วยละนั่นแหล้วเนาะ พุ่นล่ะค่ะสิเปิดเดือนกุมภาเพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าวัดว่าซั่นอะของอยุธยาตำรับเจ้าตำรับ เดิมๆว่าซั่น แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องคะก๋วยเตี๋ยวก็เลย แต่ว่า บ่ถนัดเรื่องก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ว่า เพิ่นพาไปกินอยู่อั่นในเมืองก็ ก็บ่แซ่บเท่ากินอยู่นี่ เพราะว่ามันเป็นขิวๆจั่งใดบุ
เฮ็ดเฮ็ดบ่ทันเพิ่นได้บัดนี้คันคนไปกิน
อืม
พูนพูนเข้าไปในครัวเลย
เอ้า
น้ำกินก็ไม่
ฮะ
ไปเปิดกินอ้อมแดงว่าเป็น
<laughs> อันร้านนี้น้ำบ่เสิร์ฟเองเด้อจ้าเพราะว่าน้ำต้องหากินในโอ่งแดงว่าซั่น <laughs>
เปิดก๊อกกินเลย
บางทีน้องยังบอกก็เลยงานแต่งงานนะ
ตามสบาย
เอากินปืนก้มหน้าคักแท้ก็สิแซ่บคักเนาะนั่นเนาะ
มันดีๆจะตาม
ใส่เบิ่งกินจักถ้วยถ้วยแล้วนี่
นี่ดิ
เคยสิมาบาทติ
สองคนสามถ้วยพุ่น
ก๋วยเตี๋ยวเรือจ้ะ
ถ้ามันมีเขามันหมดเป็นสิบถ้วยแล้วนี่ถ้วยสิบห้าบาท
ว้าย
อันนี้ดีนะเจ้ากินข้าวมาก่อนบ่ได้นั่งหิว
นั่งข้าวก๋วยเตี๋ยวเลย
อันแม่ค้าอันซั่วสิเสิร์ฟแม่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าเป็นมือใหม่เพราะว่าหม้องเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวก็ไกลไกลพุ่นน่ะ พุ่นน่ะหม้องเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวพุ่นน่ะเหลียวเห็นคนเสียสีส้มน้อยๆบ่จ้ะพุ่นน่ะ
ตัวสิย่างมาฮอดติ
ซั่วสิย่างมาฮอดก๋วยเตี๋ยวเย็นเบิดจ้ะพี่น้องค่ะ <laughs> อันนี้คือมือใหม่นี่คือการทดลอง ทดลองในการทำก๋วยเตี๋ยวเรือให้พี่ญาติพี่น้องกินก่อน เพราะว่าก็ได้กินหลายเทื่อแล้วล่ะแซ่บอยู่จ้ะแซ่บแซ่บแซ่บ
ไปเรียนมานั่นล่ะ
เพิ่นเรียนมา ก็แซ่บอยู่
สิเข้มบ่มันก่อน
นี่ล่ะจ้าถ้วยละสี่สิบแต่ว่าผู้เพิ่นกินเพิ่นบ่ได้ถือเงินมาเพิ่นก็สิได้เซ็นไป
มัน มัน มันขอนมันกินเลย
ล้างถ้วยตัว
มาจะ
บ่ต้องบ่ต้องปรุงแม่นบ่
บ่ลุงพรตรงคนดีกว่านั้น
ปวดน่ะเออเออ
<laughs>
มีบ่มีเรื่อง
นี่ใครสิเอา
บ่ได้ปรุง
นี่ใส่ถ้วยเก่า
ก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
พอดีไปเลย
เย็บไหม
อันนี้ถ้วยสี่สิบ
พอดีเลยแมันบ่
อืมพอดีไปเลย
เว้าอีหลีอีเลนนี่ลุง
พอดีว่าซั่น
อีหลีนั่นละ
พร
เว้าอีหลีว่าซั่น
ขั้นขั้นปรุงนี่มันสิเข้มไปเลยเลยนี่
ผู้เพิ่นเฮ็ดว่าบอกตรงๆว่าแซ่บหรือบ่แซ่
กินร่องบ่
อืม
บว่าซั่นนี่ล่ะจ้ะอาหมวย
เอาแต่ว่า
อาหมวยเป็นผู้เฮ็ดอันก๋วยเตี๋ยวเรือ
ขั้นขั้นสิปรุงนี่มันสิไปเลยนี่
แซ่บบ่แล้วเพิ่นว่าแซ่บ
เอาแต่ว่าปรุงแม่ก็บ่ได้ใส่หยังเด้ล่ะมันเข้ม
เป็นจังได
โอ้เลย
เป็นจังได
คักเลย
โอเค
โอเคอยู่
จ้าพี่ดีสาวอุดรคนโกก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ
ตัวผู้มันเสียบของเสียกัน
คลิปละค่ำค่ะพี่น้องค่ะคลิปละค่ำ แก้ว
อีหลีว่าอีหลี
โกเบล แก้วโกเบลค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะฝากรักฝากความห่วงใยทุกคนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
นายก็บอกงัดกันไว้เลย
เมื่อสิล้างถ้วยอะ